เขาเฮ้ยอะไรเขาอะไรกันเขาอะไรกันอะไรกัน เขาอะไรกันเขาอะไรกันเขาอะไรกัน เขาอะไรกันเขาอะไรกัน
ทายทุเรียนว่ากี่โล
เขาอะไรกันอ๋อทายทุเรียนกัน ทายถูกจะมดแจกฟรีป่ะเนี่ย เอานี่
ลูกไหนลูกไหนให้ฟรีพวงมณี
อ๋อ
พวงมณีหนึ่งลูก
เนี่ย
เราว่าจะถ่าย เราควรอ้าวแล้วทำไมไม่เขียน อุ้ย เราควรหน้าแตกเลย
แล้วมีทายอีกไหมครับเนี่ย มีทายอีกไหมยังอ่ะ
ไปรอบๆไปรอบๆรอบหน้ารอรอบหน้ารอรอบหน้า
มาไม่ทัน
113 บาทด้านนี้นะ อ่ะโอเคไป
เพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูกันนะฮะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ญากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าเชาเชานี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
ตันสี่เพื่อนใกล้หมดแล้วตันสี่ เพื่อนตันสี่ใกล้หมดแล้วเพื่อน ถูเองซื้อเอง เนี่ยเขาชั่งแล้วมีน้ำหนักออกมาด้านข้างนะเนี่ยเรียบร้อย
นี่เขาเล่นกันเมื่อกี้นี่
มาไม่ทันซื้อกาแฟอยู่กินกาแฟอยู่
จริงๆอะที่เขาชอบทำกิจกรรมนะเพจบ้านมดทุเรียนแจกบ่อยมาก
อ๋อเนี่ยอยากของได้ของฟรีก็ต้องตามไปที่เพจใช่ไหม
ใช่ตามไปที่เพจเจ๊มดอะเวลามีทุเรียนลูกใหญ่ๆแปลกๆมาก็จะให้เพื่อนๆทายน้ำหนักแต่ว่าถ้าในเพจนะเจ๊มดจะทาย4หลักเลยนะ บางลูกนะเคยแจกไป16 โล 3 16 โล 3แจกฟรีทำมาแล้วค่ะ ลองเข้าไปติดตามเพจดูนะ
เพจอะไรครับ
บ้านมดทุเรียนของฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปต่อ
ไปต่อ
เอาไปเก็บไปแล้วไปแล้วกี่ลูกคะ
นี่ลูกค้าช่วยเขาเพื่อน
ทุเรียนตอนนี้เหมือนมันจะไม่สุก จะบอกว่าหมดมันก็ไม่หมดมันจะไม่สุก
ไม่สุก สุกไม่ทัน
เจ๊มดว่าเจ๊มดจะต้องแว้นไปจันทบุรีไหมเนี่ย พี่ ไปจันทร์กันดีกว่าปะ แต่ทุเรียน
เพราะเดี๋ยว อีก2 วันพรุ่งนี้ วันเสาร์มากี่ตันเนี่ยพรุ่งนี้มากี่ตัน
เสาร์อาทิตย์นี่น่าจะเยอะ น่าจะแน่นแน่นอน
กุ้มใจเลยตอนนี้ทุเรียนที่บ้านตอนนี้มีพวงมณีกับนกกระจิบที่ตุนไว้นะ แล้วก็ จะเอาอะไรขายแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตายแล้ว
เสาร์ที่นี่คนมาแน่นแน่นอน
กุ้มใจเลย
ไม่ทัน
อันนี้ก็เลยว้าวุ่นเลยเพื่อน
ว้าวนี่แหละ
เจ๊มดว้าวุ่นแล้วตอนนี้
ที่มาของคำว่าว้าวุ่น มาทุกวัน
อังคารถึงอาทิตย์
ได้แล้ววันจันทร์หยุด
มาจากสวนไหนอ่ะ
โอ้โหสวนไหนอันนี้ตอบยาก
สวนทุเรียน
แปลกไหมที่ลูกค้าเข้าใจว่าทุเรียนในสวนจะอร่อยกว่าทุเรียนแม่ค้าอันนั้นไม่จริงนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ครับ
ส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนนู้นเขาเรียกถ้าจะมดนะจะมดขอใช้คำว่าอุปทาน อุปทานลองเปิดใจ ดูสวนอื่นบ้างหรือซื้อกับแม่ค้าที่มีจรรยาบรรณเราว่าได้กินทุเรียน ที่ดีก็มีส่งไปนะคะ ไอ้หนู แล้วเข่งนอกไปที่ลูกไป สองเข่ง
เอาเนื้อแบบนี้อีกลูกหนึ่ง
เอาเข่งเล็กมาให้ลูกค้าใส่ก่อน
เข่งเล็ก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 เข่งเปล่าอ่ะ
ลงของทุกวันเหรอจ๊ะ
เปิดท้ายยังครับแม่ค้า เปิดท้ายยัง
เปิด
หมดแล้วโอ้
เดี๋ยวมาอีกรอบมีช่วงบ่ายครับมีช่วงบ่าย ลูกค้ามาถามนะเจ๊มดเปิดท้าย กิจกรรมดีๆมีทุกวันครับ ต้องมา
กุ้มใจตอนนี้ที่ซึมไม่ได้ซึมอะไร ซึมว่าพรุ่งนี้ฉันจะขายอะไรเนี่ย เราว่าเราต้องไปหาทุเรียนตอนนี้
ครับ
ใช่ใช่ ต้องลุยสวนเองแล้วแหละครับ
แล้วทีนี้ อ่ะหนูเอาไปลูก
โหลเล็กมาใส่โหลเล็กมาโหลเล็กมา ตะกร้าตะกร้าตะกร้านะครับหยิบตะกร้าได้เลยครับใส่ตะกร้าได้เลยนะ
เลือกได้เลย
เลือกใส่ตะกร้าเลยนะ
ให้เจ๊มดเก็บ
เลือกใส่ตะกร้าเลยครับ
ปุ๊บแล้วปุ๊บแล้ว
เจ๊คันมืออยากกรีดแล้ว
ทำไงเนี่ย
แป้นไปจันแป้นเดียวครับ
แล้วของไม่พอเพื่อน
ไม่พอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว้าวุ่นแน่นอน
ได้ใช่ไปเดี๋ยวไป
โอเคครับสวัสดีครับ เนี่ยเพื่อน
พอเราคุยเรื่องสุกแล้วมันจะคุยง่ายกว่ากรอบนอกนุ่มใน เราคุยแค่สุกกับดิบค่ะ
นี่ทุเรียนเกือบลาดำเพื่อน
อันนี้ราคาดำ
ๆเนี่ย
ปัญหาของชะนีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาจะพบ อันเนี้ย
มันคืออะไรครับอย่างเงี้ย
เขาเรียกเตาเผา เป็นจุดเล็ก
ใช่เรียกเต่าเต่าอะไรมามี
ๆเตาเผา
เตาเผา
เป็นจุดเล็กๆที่ ถ้าคนที่ทัศนคติบวกเนาะอันนี้จะบอกเรื่องคนได้เลย คนทัศนคติบวกก็จะมองข้ามไปเลยเพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนชิ้นเล็กๆเองแต่ถ้าบางคนนะเขาไม่ได้เลยจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเลย แต่ทุเรียนอันเนี้ยลูกเนี้ยคือทุเรียนที่เนื้อดีมาก
อืม
เนื้อดีมากๆเลยเนื้อสวย ชะนีเนื้อนี้เรียกว่าเนื้อสวยเนื้อเลิศชนะเลิศเลยค่ะเอาไป ลูกค้าซีเรียสไหมคะอันนี้น่ะเห็นไหม
ไม่เป็นไร
เนี่ยเห็นไหม เชื่อไหมว่าทุเรียนเนี่ยสามารถบอกคนได้
อืม
อันนี้เรื่องจริงเราขายมา6 ปีเราเข้าใจเลย เมื่อก่อนนะจะมดซื้อของจู้จี้นะตั้งแต่ขายทุเรียนเลยเลิกจู้จี้เลย
รู้เลย
<laughs> โดนก็เลยกรรมตามสนองเจ๊ซะแล้ว
รู้เลย ใช่ใช่ ไม่จู้จี้อันนี้แข็ง
แข็ง
กินพรุ่งนี้
อ่ะโอเค
กินพรุ่งนี้อันนี้กินวันนี้
ใช่ เนี่ยค่ะว่ากรอบนอกนุ่มในจริงๆเจมอนไม่ได้แกล้งนะไม่รู้จริงๆว่าคือลูกไหนอ่ะ
อืม
ลูกค้าลองช่วยตอบแม่ค้าหน่อยอันไหนคือกรอบนอกนุ่มใน ความคิด
คิด
อันเนี้ยถ้าภาษาทุเรียนเรียกว่าห่ามนะถ้าภาษาของเจมอนนะเจมอนเป็นคนสุพรรณค่ะก็เลยใช้คำว่าห่าม
ทุเรียนหามใช่
ไปแต่ทุกทางแข็งกำลังจะสุก
ครับ
สุกแหล่ไม่สุกแหล่อันนี้เรียกว่าสุกก็คือเนี่ยค่ะ
อ่า
อ่ะตัด
หลัวใส่ครับมีหลัวครับหลัวลูกค้าถือไปเดี๋ยวบาดมือ
ไปค่ะ
ไปเลยครับชั่งกิโลเลยครับ
กำลังตอนนี้กำลังเคาะนะคะยังไม่กำลังกินนะ
อ่า
เอาแบบไหน
ใส่ปากก็กำลังกินเลย
เนี่ยเพื่อน ความสุขของพ่อค้าแม่ค้าและคนขายกับคนซื้อเองครับได้ต่อปากต่อคำกันนิดหน่อย
เดี๋ยวเราขอตีกันก่อนได้ไหม
<laughs> สนุกสนานเฮฮาเพื่อนสร้างรอยยิ้มให้กันแล้วกันนะ
สวยมาก
โอ้โห เนื้อสวยนะ
ได้ครับผม
เนื้อกำลังกินเลย
นี่แหละคือเรารู้เลยว่ามันจะเหนียว
เนื้อกำลังกินเลยเนี่ย
มันเหนียวเวลากดลงไปแล้วมันจะเด้ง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 มีอีกลูกไหมมีอีกลูกไหม
อืม
อันนี้สวย
โอ้นี่โอ้โห
สวยสวยได้เลย
นี่สวยแล้วเนี่ย
อีกลูกค่ะอีกลูก
ไอ้ลูก อย่าพูดอย่างนี้เจ๊ไม่ให้พูด
ต้องเอากรอบนอกนุ่มในมาด้วยหนึ่งได้เห็นไหมเห็นไหมเอาละเอาละ
ไม่ใช่ขนมปังไม่ใช่ขนมปัง เนี่ยเด็กเจ๊เป็นเองนะเนี่ย
ไม่ได้เลยซีเรียสมาก
เด็กเจ๊เป็นเองนะเนี่ย
ซีเรียสมากกรอบนอกนุ่มในได้ไหม
เลือกตามลูกค้า
เขาดูอะไรฮะเจ๊เขาดูอะไรเขาตัดเขาดูอะไรอ่ะ ดูยางเหรอ
ไสยศาสตร์ด้วยไม่
ไม่ใช่
เจ๊เขาดูอะไรเมื่อกี้เขาตัดดูอะไร
ธรรมดา
สอนหน่อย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 
ดูปิงดูปิงใช่ไหม
ถ้าเป็นหมอนทอง มันจะดูง่ายคือถ้าเราปาดออกมา
ปาดปุ๊บ ชึบ
แล้วมันจะเป็นสีน้ำตาล แต่ถ้าเป็นเบญจพรรณมันเป็นทุเรียนที่สุกง่ายและไวเพราะฟังเสียงหลวมนิดเดียวสุกเลย
ก็สุกแล้ว
ลูกนี้สุกค่ะ
มันดังปู้ปู้ปู้ข้างในโป่ง
แล้วเวลาเคาะนะมันไม่ใช่สะเทือนแค่นี้นะมันจะสะเทือนลงไปที่มืออีก
อืม
เด้ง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 
อ่าอ่าอ่า
พวกนี้เขาเรียก
บอกแล้วนี่กรีดให้ดูต่อเลยเพื่อนดูของจริงเป็นไงดู
เทคนิค นี่
นี่เป็นไงเรา
เป็นไงล่ะ
เอ้ยโอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมกดแล้วเด้งเลยเด้งเด้งเด้ง
สามลูกได้หมดเลยเพื่อน
ได้หมดเลยทั้งสามลูก
ช่างกิโลของหนูแล้วให้น้องกรีดเลยครับ คิวต่อไปมาเลยจ้า
ชอบแบบไหน
คือทุเรียนเนี่ย
อ๋อไปแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
การขายทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ หลายเนาะอ่ะฮะ มันไม่เหมือนส้ม3 โล 100แล้วจบแต่ทุเรียนอ่ะมันจะมีศัพท์เรียกอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราจะสามารถบอกเรื่องบุคลิกได้เลย
อืม
ครับ
ไม่เชื่อนะ อันนี้กระซิบนะกระซิบ มันคือความลับสุดยอด สมมุติควรพูดไหมพูดได้ไหม
ได้
พูดเลยครับ
สมมุติเราอยากรู้ว่าแม่ย่าเรา แบบไหน พาไปร้านทุเรียน หรือแม่ย่าอยากรู้ว่าคนเนี้ยที่เราจะรับเข้ามาครอบครัวนะ เป็นแบบไหนพาไปร้านทุเรียนเถอะ
อืม <laughs> นี่
อีหลี
พี่หลี
อีหลี
อีหลี
ผลไม้หรือซื้อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะไม่มีทางรู้เลยแต่ถ้าไปซื้อทุเรียนนะเราจะรู้ ว่าอ๋อคนนี้จะเป็นตัวเขาจะบอกมาหมดเลยว่า
อืม
บางคนก็จะเป็นคนแบบช่างเลือกนิดนึง
ครับ
อืม
บางคนก็จะแบบสบายสบายอะไรก็ได้เนี่ยเราจะรู
ครับ อืม้
แบบ ส่วนหนึ่งเลยแหละ
เจ๊ฉลาดใช้คำนะช่างเลือกถ้าเวลาเราบอกเราเรื่องมาก เจ๊ฉลาดใช้คำช่างเลือกฟังดูเพราะถ้าเวลาเราเรื่องมาก
ใช่
จะคัดสรรคำเก่งอย่างเลย
คัดสรรคัดสรร
คิดหน่อยสิพอออกอากาศ
<laughs>
ก่อนค่ะ
บางคนนะเห็นไหม จะแบบ นิดนึง
จุกจิกจุกจิกจุกจิก
นิดนึงอันนั้นแหละเขาก็จะแบบ นั่นแหละนะเขาจะระเบียบ
ครับ
ก็ถ้าอยากได้ระเบียบเขาก็จะ แน่บางคนก็ง่ายๆสบายๆแต่สำหรับสมมตินะ ทำอะไรที่มันง่ายๆสบายๆนะมันก็ทำยังไงมันสบายมัน
อืม
ครับ
สบาย
อืม
ไปต่อค่ะ
ต่อค่ะ
มาดูลูกค้าท่านต่อไปเลือกอะไร อันนี้ขอทายนะคนเนี้ยสบายสบาย
โอเคลองดู
ลองดู
เดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆโอเค
เห็นไหมดูบุคลิกนะดูบุคลิกแบบยืนสบายสบายชิวๆอะไรก็ได้แบบนี้
อ่า
การยาว
เนี่ยน่ารักอ่ะแบบนี้
อ่า
การยาว 5 ลูก
ก้านยาว 5 ลูก
ทานเมื่อไหร่คะ
กินวันไหน
ทานไปไหนครับ ยังไม่รู้เหมือนกันอ้าวจะได้กะถูกนะเอาแก่เอาอ่อนเอาแก่เอาแก่เอาแก่หอม
เอาพี่ไป เอาไปแล้วรอบนึงใช่ไหมครับ
ยังอย่าเพิ่งอย่าสุกเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นหอมเมื่อไหร่ก็มา
เอาหอมให้กิน
อ่ะฮะ
อ๋อ
อ่ะฮะ ไม่อย่าไปเรียกมา
อย่าบอกวันที่ไม่ได้มันไม่ใช่ไม่
บอกวันที่ไม่
นะ
มันบอกวันที่ไม่ได้
ได้ อ่ะฮะ
บางทีเอาไปเก็บไว้ที่ร้อนที่เย็นต่างกันก็สุกต่างกัน
น่ะเก่งแล้วเห็นไหม
อุณหภูมิต่างกันนะ
ผมเคยขายทุเรียน
นั่นไงนั่นไงเจอพ่อค้าของจริงนี่คือคำพูดที่ถูกต้องเลยนะว่าสุกวันไหนเรากะไม่ได้จริงๆ
นี่ พี่เจ้าเจ้า
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมอุณหภูมิการเก็บรักษามีผลหมด
ใช่การเก็บรักษา บางทีเราเก็บไว้ที่ร้อนก็สุกเร็วขึ้น
อ่ะฮะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อืม
ถูกต้องโอ้นี่เจอตัวจริงแล้วนี่ พวงมณีด้วยกี่ลูกคะ
5 ลูกเหมือนกัน
5 ลูกอ่าฮะ
คิวนี้ก้านยาว5 ลูก
การยาว 5ลูก
พวงมณี5 ลูก
ให้ลองทายให้ลองทายสิ่งที่เจมดพูดเมื่อกี้ว่า ลูกค้าคนนี้
ลองดูเข้าใจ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 
แนวไหน
อ่า
เห็นไหม เนี่ย เหมาะกับเป็นแม่ย่ามาก
<laughs>
จะไปฝากหลาน คุณแม่ พวงมณี
คุณพี่เอาหลวมมารอสายดีไหมฮะจะได้ถือไปได้ง่ายๆ
เดี๋ยวฝั่งนู้นก็มี
อ๋อ